มาเจอกันต่อและรอบนี้คอนเทนต์ ID รีโลกับ ID ราคา 90 บาท เพื่อจะมาสุ่ม Baizhu มาลุ้นกันว่าผมเนี่ยจะได้ gem เท่าไหร่และจะได้ Baizhu หรือไม่ ไปติดตามชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องโต้งคุงด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ฮะผมจะมาสุ่มกาชาจาก ID รีโลนะครับผมซึ่ง วันนี้ผมจะมาสุ่มตู้กาชา Baizhu หรือว่าหมอป่ายของเรานั่นเองนะครับผมเป็น ID ในราคา 90 บาทนั่นเองนะครับผมปะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไม่รอช้าครับไปกันเลย มี gem อยู่ประมาณ 9,900 นะครับมีเม็ดฟ้า 22 ฮะเม็ดลุง 16 นั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้ผมตั้งใจจะมาสุ่มหมอไปเนาะแต่ว่าก่อนหมอไปขอผ่านตู้โนเอลก่อนละกันเป็นการล้างเกลือนะฮะเริ่มเลยละกัน ป้าย ทอง ไม่ทองทองก็บ้าแล้ว skip เลย โอเค ต่อไปครับ ม่วง โอเคเรียบร้อย มา10 โลแรกทองเลยได้ไหมนะ10 โลแรกทองเลยนะ3 4สีทองจงมา ม่วงไง20 โล มาเลยมาเลย ยังม่วงอยู่30 โลสีทองจงมา ไม่มาเลย40 โล ก็ยังเหมือนเดิม50 โลแล้ว หุ้ยมา ว้าวมาเร็วอยู่เอาละจะเป็นหมอไปเปล่า41 42 43 44 4ฮะ โอเค หมอไปทัดลมฮิวได้เหมือนกัน <laughs> โอ้ยเนาะอุ้ยตกใจ โอเค เกลือทุกคนอุ้ยตกใจอีกแล้ว อะไรครับเนี่ยไม่เป็นไรถือว่ามาหลุดเลทก็กลางๆได้อยู่ได้อยู่ในระหว่างนี้นะครับขอแวะมาตู้ถาวรแป๊บหนึ่งนะฮะพอดีว่ามี11 โลเนาะก็ขอสุ่มไปเลยละกันนะครับ ไป ทองเลยสีทองจงมาไม่มานะฮะ เฮโซ อ่ะอีก1 โล โอเคเกลือ มากันที่ตู้หมอไปต่อนะครับเมื่อกี้หลุดเลทไปเป็นจีนไปที่เรียบร้อยเนาะแต่ว่าเขามาเร็วอยู่ประมาณนึงก็ภายในที่มีเจมอยู่แค่เนี้ยขอมาเลยได้ไหมนะไม่ต้องแบบลึกอะมาเลยเถอะ10 โลแรกสีทองจงมามาเลย ม่วง เลล่า20 โล ยังม่วงอยู่ เลล่าอีกแล้ว30 โลแล้วมาเถอะนะสีทองเกลือ ไม่ออก เลล่าอีกแล้วออกบ่อยเหลือเกิน อ่ะทุกคนเหลือเจมแค่นี้แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นไหม31เกลือ32เกลือเอ้ยม่วง โอ้แต่ก็เกลือ3334และ35อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ครับ ก็ เราอยู่ในห้องหมอไปขนาดนี้ แต่เขาก็ไม่มาหานะฮะ <laughs> ให้ตัวฮิวมาเหมือนกันแต่ไม่ใช่เขานะครับผมโอ้โห อะไรวะเนี่ย ไหนดูหน่อยสิว่าผลประกอบการเป็นไงบ้าง เลล่าซีอะไรเนี่ย เลล่าซี3ฟาลุซันซี0เปยโตซี2โนเอลซี0เฮโซ0ชงหยุน0เลเซอร์ซี1วันนี้นะครับผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปไปแล้วนะบ๊ายบาย
ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆมาถึงแล้ววู้ฮู้